ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ adejGsm News นะครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำจริงๆ พบกันวันศุกร์นะครับ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ เนื่องจากเมื่อวานกลับมาแล้วก็ โอ้ เหนื่อยมากเลย เพลียน็อกหลับไปนะครับ จากการ พาภรรยาไปซื้อทุเรียนทอด <laughs> สองวัน <laughs> อ่าครับผม ก็เลยมาชดเชยให้ในวันนี้นะครับ ก็ตรงกับวันหวยออกพอดีเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เศรษฐีใหม่อ่าในวงการโทรศัพท์มือถือมีเศรษฐีใหม่หรือเปล่านะครับอ่านะครับ ก็ทุกท่านที่โชคดีก็ดีใจด้วยนะครับ ทุกท่านที่พลาดโอกาสนะครับ ก็ครั้งหน้าอีก สิบห้า วันยังมีนะครับ อย่าไปปิดกั้นโชคชะตาเรา หนึ่งใบ สองใบซื้อติดไว้นะครับ อย่าซื้อเยอะนะครับ ซื้อธรรมดาพอนะครับ นิดหน่อยนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ เผื่อว่าจังหวะเรามีโชค โชคจะได้ไปลงที่หวยได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโชคมา โชคไม่รู้จะออกหน้าไหน <laughs> นะครับ ซื้อติดไว้สักใบสองใบนะครับ ก็เป็นทางออกให้โชคเราเผื่อจังหวะนั้นช่วงนั้นเราโชคดีนะครับ พึ่งโชคอย่างเดียวแล้วครับ ช่วงนี้อ่านะครับ สวัสดีครับไทยแมน สวัสดีครับปิงนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ กับรายการไลฟ์สดนะครับ adejGsm News นะครับ พูดคุยข่าวสารอัปเดตนะครับ วงการช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ มีอะไรมาใหม่นะครับ มีอะไรอัปเดตนะครับ เราไปดูกันว่าแล้วเราก็ไปชมกันเลยดีกว่าว่าสัปดาห์นี้นะครับ มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับ อ่าที่ผมจั่วหัวไปนะครับ ก็คือตัว UnLockTool นะครับ UnLockTool นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ดี ซี ก่อนนะครับ ดี ซี ซึ่งนะครับก็หายหน้าหายตาไปพักใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็กลับมาแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ก็รู้สึกอุ่นใจเพิ่มขึ้นมาแต่นะครับ กลับมามีอัปเดต แต่ว่าก็เป็น Netgear นะครับ ซึ่งบ้านเราก็ไม่มีนะครับ Netgear นี่น่าจะเป็นตัวเราเตอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้บ้านเราไม่มีก็นะครับขอผ่านนะครับขอผ่านขอผ่าน <laughs> ขอผ่านนะอ่าต่อมามาดูนะครับ เอ็น ซี เค เอ็น ซี เค ตอนนี้ถือว่าแรงนะครับ แต่ไม่ได้ไปเล่นในแนวตลาดเดียวกันกับ UnLockTool หรือ อี เอฟ ที คือ อี เอฟ ที เนี่ยเขาไปเล่น iPhone Bypass อย่างเงี้ยอ่านะครับ UnLockTool ก็ไปเล่น iPhone Bypass นะครับ หรือว่าบางค่ายไปเล่นตัว เอ็ม ที เค ที่เป็น B ROM ใหม่อ่า B ROM เวอร์ชันใหม่นะครับที่ถูกปิด B ROM แต่ เอ็น ซี เค ก็ฉีกออกไปอีกนะครับ หาความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับ ไปเล่นใน ซี พี ยู Spreadtrum หรือ Unisoc นะครับอ่าตัวใหม่เนี่ยของเขาเป็น Unisoc นะครับ เราไปดูนะครับ เราไปดูในส่วนของ เอ็น ซี เค เอ็น ซี เค ยู เอ็ม ที นะครับอ่า Adventure พวกนี้จะอยู่ในเทือกๆเดียวกันหมดนะครับ วันนี้เขาก็อัปเดตมาในส่วนของตัว Spreadtrum นะครับ ก็เป็น Techno Mobile Bicol นะครับ บี แอล ยู Logic Intel แซด ที อี นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งนะครับ เน้นในส่วนของตัว Spreadtrum ซี พี ยู นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแบบนี้นะครับ บางรุ่นเนี่ยสามารถ Repair ไอ เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับ ซึ่งในบ้านเรานะครับ ตอนนี้ค่ายหรือแบรนด์ที่เอาเครื่องเข้ามาในลักษณะของเป็นเครื่องติดรายเดือนก็น่าจะเป็น Realme นะครับ Realme นะครับ Realme นะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันนะครับว่า เอ็น ซี เค เนี่ยจะสามารถนะครับทำได้ในระดับเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตัว ซี พี ยู Spreadtrum นะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยตอนนี้เป็นตัว Realme นะครับ Y อ่า ซี ยี่สิบห้า วาย อ่า ซี ยี่สิบห้า วาย ซี ยี่สิบเอ็ด วาย นะพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีคำว่า SIM Unlock ได้ด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็ Repair ไอ เอ็ม ไอ ได้ด้วยเนี่ย อันเนี้ยผมน่าคิดเลย เดี๋ยวเลิกหลังเลิกรายการเนี่ยอาจจะต้องมีการเคาะหา <laughs> เอาเครื่อง Realme เมืองไทยไปทำบ้างไหม <laughs> ไปลองดูบ้างไหมเนี่ยเพราะว่าฟังก์ชันเขามี Repair ไอ เอ็ม ไอ SIM Unlock เนี่ยเห็นไหมครับ มันมันแหมนะ เดี๋ยวผมต้อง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 ทีมงานหนุมาน จี เอ็ม ต้องเริ่มเช็คแล้วนะครับ ว่ามันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวเดียวกันเนี่ยเราอาจจะนะครับ เราอาจจะได้แนวทางในส่วนของการปลดนะครับ Realme ก็ได้นะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็น Unisoc นะครับ หรือตัว Spreadtrum นะครับ อ้าวนะครับ ต่อมานะครับ อีกอันนึงที่มีการอัปเดตมาก็คืออ่าที่ผมโจหัวไว้นั่นก็คือ UnlockTool นะครับ UnlockTool Thailand Reseller นะครับ Worldwide Reseller หนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับ ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกและประเทศไทย ท่านใดสนใจสามารถทักไปได้ที่เพจหนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับ หรือว่าจะต่ออายุก็ได้ เปิดใช้แล้ว เอ๊ะอาจารย์ผมเปิดใช้ที่อื่นแล้ว อยากจะต่ออายุกับอาจารย์ได้ไหม ได้เลยครับ ยินดีนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็ออกอัปเดตมาในส่วนของนะครับ UnlockTool Bypass Hello Screen หนึ่ง สิบห้า อ่า iOS สิบห้า นะครับ Fix Mouse Fail Fix Crack นะครับ อ่า มี มีคน อ่า ออก UnlockTool ตัว crack มาด้วย <laughs> อ่า ครับ แต่ผมว่าถูกแล้วนะ อย่าไปไอ้นี่เขาเลยนะครับ ผมว่าของ ของเขานี่ก็ถูกมากแล้วนะครับ ถูกแบบแต่ก่อนเนี่ย ถ้าใครจะเริ่มทำซอฟต์แวร์มือถือเนี่ย ต้องมีเงินแบบหลักหมื่น บางทีหลักแสนนะครับ ถ้าเอาครบๆแต่สมัยนี้เนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ สาม เดือนเนี่ย คุณก็สามารถดู ดูหน้าดูหลังได้แล้วว่า เอ้ย ร้านคุณจะไปได้หรือไปไม่ได้นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ย ผมว่า crack เนี่ย อ่า ไม่หนับหนุน <laughs> เก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเกิดลงทุนมันถือว่าน้อยมากนะครับ ถือว่าน้อยมาก ถือว่าน้อยมาก แล้วก็ crack เนี่ยก็อาจจะทำให้เครื่องท่านมีปัญหาได้ บางฟังก์ชันอาจจะใช้งานไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็สุดแล้วแล้วแต่ แต่ว่าก็แจ้งข่าวไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู ไปดู ไปดู ไปดูที่หน้าเว็บเขาเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฮไลท์ของเรานะครับ อ่า นะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของเรา อ้าว สวัสดีครับ แม็กซ์ สวัสดีครับ อ่า มาดูในส่วนของ UnlockTool ที่มีการอัปเดตมานะครับ ว่า นะครับ ว่า ว่า Bypass iOS นะ สิบห้า เนี่ย มันทำอะไรได้มั่ง อ้าว โอเค ตรงนี้ละเอียดนิดนึงนะครับ Hello Screen Bypass RAM Disk นะครับ หนึ่งจุดห้า No Signal นะครับ นั่นก็คือ No Signal ไม่มีสัญญาณนะครับ บางท่านอาจจะไปเดินผ่านเดินเฉียดร้านไหน หรือได้ยินข่าวแว่วมาเข้าหูว่า เฮ้ย UnlockTool เอ้ย มันปลด iCloud iPhone ได้นี่หว่า iOS สิบห้า ซึ่งท่านก็ต้องมากลั่นกรองนิดนึง บางทีท่านอาจจะไปโดนเขาสับขาหลอกมาก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้คือเรียกไงดีอ่ะ ถ้าเกิดว่าท่านมีความเอาใจใส่นะครับในอาชีพ หรือว่าท่านอาจจะกลั่นกรอง หรือว่าท่านอาจจะเช็ค double check หรือว่าสามารถ search เข้ามาดูที่เว็บของเขาได้เลย แล้วก็ภาษาอังกฤษก็เป็นง่ายๆนะครับ ก็ท่านสามารถแปลได้ เพราะนั้นเนี่ยมันบายพาสได้นะครับ หน้า Hello Screen จริง iOS สิบห้า จริงนะครับ แต่ไม่มีสัญญาณเขาบอกไว้อยู่แล้ว no signal need change serial นะครับ need change serial with cable ดี ซี เอส ดี or box นั่นก็คือคุณจะต้องเปลี่ยน serial ของตัวเครื่องด้วย อ่า เปลี่ยน serial ของตัวเครื่องด้วย อ่า ด้วยใช้ serial นี้นะครับ ใช้ serial นี้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นคุณต้องมีอะไรสาย ดี ซี เอส ดี cable เอ๊ะ มันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาตนิดนึง อืม ของผมมาพอดีนะครับ ของผมมาพอดีแป๊บนึง นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นี่นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอันนี้นี่ครับ สายมันจะเป็นประมาณนี้ ของผมนี่ โอ้ รอบนี้เพื่อนผมส่งให้เป็นสาย แท้เลยนะเนี่ย นี่งานนี้เลยอ่า ก็สั่งอีกงานหนึ่งไปได้อีกงานหนึ่งอ๋อ ผสมกันมาอ่าอ๋อ มีงานแท้มาให้ได้ด้วย แล้วก็เป็นงานที่เป็นงานที่อีกอันหนึ่งเป็นงานที่ build Magical มา นี่นี่นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็จะต้องคุณจะต้องมีที่ที่เขาบอกว่า ดี ซี เอส ดี Cable เนี่ยเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อ่าเป็นแบบนี้อ่านะครับอ๋อเพื่อนผมส่งมาแบบนี้ให้โอเค นะครับ ก็นะครับ เพราะนั้นเนี่ยคุณต้องมีสายแบบนี้เพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อแก้ serial นะครับ เพื่อแก้ serial รุ่นที่รองรับล่ะ เอส อี ถึง X นะครับ นี่เขามีวิดีโอให้เสร็จสรรพคุณก็เข้าไปดูว่าทำยังไงนะครับ ส่วนการเขียน serial ผมเชื่อว่า UnlockTool ไม่สามารถเขียนได้ด้วยตัวโปรแกรมของเขา เพราะนั้นคุณอาจจะต้องมีไอ้กล่องที่มันเข้าหน้าม่วงอ่าหน้าม่วงก็เช่นอ่ะของผมมาพอดีอีกแม่ <laughs> โอ้โห ถึงว่า มันอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้น เอาแป๊บนึงอ่านี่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 ถ้าถ้าถูกสุดก็ตัวนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าถูกสุดก็ประมาณนี้อ่าถ้าถูกสุดก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยไอตัวนี้ก็จะเป็น Magical อ่านี่ Magical Magical นะครับ Magical ก็ตัวนี้นี่นะครับหน้าต่างจะเป็นแบบนี้นะครับเข้าหน้าม่วงอ่าครับก็เข้าหน้าม่วงไปเปลี่ยน serial นะครับพอคุณเข้าหน้าม่วงเปลี่ยน serial เสร็จปุ๊บคุณก็ทำตาม step ในวิดีโอของ UnlockTool คุณก็จะ bypass จากเครื่องที่ติด iCloud หน้าสวัสดี หน้า Hello นะครับ ก็จะสามารถเข้าเล่นเมนูปกติได้ ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ล็อกอินอ่า Apple ไอ ดี ได้นะครับ โหลดแอปได้นะครับ แต่คุณจะไม่สามารถใส่ซิมและมีสัญญาณได้เท่านั้นเอง ให้ลูกให้หลานเล่นกงเล่นเกมอะไรจะไว้แชทเชิดเชิดอะไรผ่าน Wi-Fi Wi-Fi ได้หมดนะครับ แต่ ไม่มีสัญญาณนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ในส่วนของ UnLockTool นะครับ แล้วก็ส่วนเดิมของเขาก็ยังเป็นการ bypass ที่เป็นหน้า passcode หน้า passcode bypass อันนี้มีสัญญาณนี่นะครับสำหรับเครื่องที่ติดหน้า passcode นะครับ iOS สิบห้าอ่านะครับ เป็นไงครับ แหลมไหม UnLockTool แหลมนะ เก้าร้อยเก้าสิบ ผมว่าแหลมแหลมเลยแหลมเลย <laughs> อ่านะครับ ต่อมานะครับเราไปอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการอัปเดตแล้วผมชักเริ่มติดติติงติติงนะครับ จากประสบการณ์ผมลูกค้าหลายๆท่านทักมาอยากจะต่อ Chimera อยากจะต่ออายุ Chimera ผมก็บอกไปว่าถ้าเกิดต่อแบบโปรตอนนี้ค่าเงินเรามันมันมัน ยู เอส มันขึ้นนะครับ ก็ตก สี่พัน กว่าบาท สี่พัน ปลายๆ บางทีก็จังหวะเงินขึ้นก็ ห้าพัน ต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คราวนี้ก็ถามว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตมาบ้าง ผมก็ กระอักกระอ่วนไม่รู้จะตอบว่าไง เพราะว่า Chimera เนี่ยตอนนี้ถือว่า มันยังไม่โดนน่ะ ตอนนี้เขาอัปเดตในส่วนของ Qualcomm ที่เป็น อี ดี แอล Mode นะครับ อาออกมานะครับ ซึ่ง Qualcomm อี ดี แอล Mode นะครับ ก็เหมือนกับรองรับหลาย ๆ รุ่นนะครับ แล้วก็เป็น first เอ ไอ A เอ ไอ solution นะครับ first เอ ไอ solution ก็คือ เอ ไอ ก็คือพอคุณจิ้ม test point อ่า อี ดี แอล ซี พี ยู Qualcomm ไปปั๊บเนี่ยเขาอาจจะ detect เจอรุ่นหรือเจออะไรทุกอย่างเนี่ยเข้าไปเช็คเนี่ยก็คือ เอ ไอ ก็จะออกมาหมดเลยว่าเครื่องตัวนี้คุณสามารถอ่า Chimera สามารถทำอะไรกับมันได้ ถามว่าดีไหมดี ถามว่าเลิศไหมเลิศนะครับ แต่บางรุ่นมันไม่โดนนะสิเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เช่น iPhone ถ้า Chimera เอาเข้ามา ผมว่าก็สามารถดึงคนเข้ามาต่ออายุได้ อันนี้ผมมองนะ อันนี้ส่วนผมมองนะ แล้วก็ในส่วนของ B-ROM ที่เป็น เอ็ม จี เค รุ่นใหม่ ถ้า Chimera เอาเข้ามา ผมก็ว่าคนก็ต่ออ่านะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า Chimera เป็นดองอ่าเป็นอ่าตัวโปรแกรมที่มีราคาแพงพอสมควรนะครับ แพงพอสมควรนี่ไม่ได้แพงพอสมควรว่าแพงมากระดับหนึ่งนะครับ สี่พัน ห้าพัน เนี่ยต่ออายุ หนึ่ง ปีเนี่ยผมว่าแพงมากในระดับหนึ่ง dongle เนี่ย ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ้าดูไลฟ์สดของ AdejGsm นะ ก็อัปเดตได้เลย ผมก็พยายามเคลียร์ๆอยู่หลายรอบแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็ถามผมว่า เอ๊ะทำไม you แต่ก่อนเนี่ยเขาทักหาผมเลยว่า โอ้โห คนไทยเนี่ยใช้ Chimera ของเขานี่ระดับต้นๆของโลกเลยนะ ผมบอกว่าใช่ เพราะว่าอะไร เพราะเราใช้ Chimera ในการ unlock เค จี State นะครับในการปลดล็อกรายเดือนของ Samsung นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยรายเดือนของ Samsung เนี่ยมันยากขึ้นนะครับ ใช้ใช้ใช้การทำงานในส่วนของ ไอ เอส พี อย่างเดียว คราวนี้ Chimera ก็ต้องหาทางแล้ว ผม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 ก็เขี่ยไว้แล้ว <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะเขี่ยได้คนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อ อ้าวนะครับ อันนี้ในส่วนของ Chimera อ้าว สวัสดีครับ ไอซ์ตะวันนานะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับในส่วนของกลุ่ม Face ไอ ดี ติดต่อท่านนี้ได้เลย ธนวัฒน์พวงมณี ทักหา ทักนิดนึง ทักนิดนึง ถ้าฟังอยู่ทักนิดนึงนะครับ เผื่อมีเพื่อนสมาชิกสนใจ เพราะว่า Face ไอ ดี เนี่ยนะครับ บางคนถามผมว่าเอ้พี่ Face ไอ ดี เนี่ยเราสามารถเอา Face ไอ ดี ของเครื่องอื่นมาใส่กับเครื่องนี้ได้ไหมนะครับ ผมก็ตอบเลยว่ามันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขในระบบของความปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเราเอา Face ไอ ดี ของเครื่องอื่นมาใส่เครื่องนี้ได้นะครับ ระบบความปลอดภัยมันก็ไม่ใช่ระบบความปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่าอย่าลืมเราใช้ Face ไอ ดี ในการไม่ว่าจะเป็นเปิดแอปธนาคาร เปิดแอปนู้นเปิดแอปนี้ เพราะนั้น Face ไอ ดี หนึ่งเครื่องอยู่อ่าหนึ่งอันนะครับ ก็หนึ่งเครื่อง เพราะนั้นเนี่ยมันผิดพลาดไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจในเรื่องของการทำ Face ไอ ดี บางทีเครื่องลูกค้า Face ไอ ดี เสียเข้าไม่ได้ เข้าใช้ไม่ได้ สแกนหน้าไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับอ่าเราก็จำเป็นต้องซ่อมเพราะเราเป็นช่างนะครับ แต่คราวนี้การเป็นช่างเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องทำให้มันถูกวิธี น้องไอซ์ตะวันนาเขาก็เป็นคนที่ เป็นช่างนี่แหละ ลองผิดลองถูกนะครับ แล้วก็เจอมาหลายงานล่าสุดเห็นผมแวบๆเห็นทำอัปเดต iPhone สิบสาม แล้วนะอ่านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแพง คือถ้าพลาดเนี่ย คือซื้อเครื่องเลยพวกนี้ เพราะว่าคือถ้าเกิดเราพลาดเนี่ย เครื่องเขาก็สแกนหน้าไม่ได้ เท่ากับมันหมดราคาแล้ว เราต้องซื้อเลยนะครับ เพราะน้องไอซ์เคยเล่าให้ฟังว่าพลาดผมก็ซื้อเลยพี่ เพราะว่าเราก็ยังไงก็ต้องลองอ่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่ม คุณไม่ต้องลองผิดลองถูกไอซ์ลองให้แล้ว คุณก็ทำตาม step ของเขานั่นจบงานแน่นอนนะครับ ก็ติดต่อทักหากันดูนะครับสำหรับไอซ์ตะวันนานะครับในส่วนของกลุ่ม Face ไอ ดี อ้าวนะครับ เรามาดูในส่วนของหมาดวิวกันบ้างนะครับหมาดวิวมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไร หลายๆท่านถามมาว่าเอ้ยพี่ เอ็ม อาร์ ที เป็นไงมั่งช่วงนี้ เอ็ม อาร์ ที ยังเงียบอยู่นะครับ ยังเงียบอยู่เงียบอยู่ คิดว่าถ้ามีโอกาสตอนแรกนะครับ ตอนแรกจีนทำท่าจะเปิด ก็ดูตั๋วดูอะไร ดูท่าทาง ดูท่าที ดูลู่ทางแล้วล่ะ ทำท่าจะเหมือนจะไปนะครับ แต่แล้วนะครับ แต่แล้ว <laughs> ก็ระบาดหนักนะก็ก็ก็คงต้องพักไว้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปก็คงจะได้ไปคุยกับเขานิดนึงนะครับสำหรับอ่าอ่า อาชูนะฮะ เอ็ม อาร์ ที ว่าเฮ้ยมันยังไง มีแนวทางว่าจะเปิดใหม่ไหมหรือว่านู่นนี่นั่นไหมนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังนะครับ ในส่วนของอ่า ยู เอฟ ไอ ก็ยังไม่มีอะไรมาอัปเดตนะครับ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีอ่านะครับอ่าในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเดตก็มีประมาณนี้ เน้นหนักที่ UnlockTool นะครับอ่าเรามาดูหน้าวอลนิดนึงหน้าวอลหน้าวอลหน้าวอล หน้าวอลของผมก็นะครับ ส่วนใหญ่ก็เพิ่งกลับมานะครับ เพิ่งกลับมาจากภารกิจนะครับ ตามใจเมียนะครับ ไปซื้อทุเรียนทอดนะครับ ก็ไปไกลก็ไม่ไกลไม่ไกลครับ พอประมาณหลวมๆก็ถือว่าพักผ่อนสมองนะครับ แล้วก็ไปกระตุ้น เศรษฐกิจรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้ากันบ้างนะครับ ถึงว่าผมก็ไม่ได้มีสตุ้งสตังอะไรเยอะมาก มากมายนะครับ แต่ก็อยากจะไปนะครับ อยากจะไปอยากจะไปเออใช้จ่ายมั่งนะครับ ให้มัน รายได้มันหมุนเวียนมั่งนะครับอย่างอย่างเราได้มาก็ไม่มาก เราก็ใช้จ่ายตามกำลัง <laughs> แล้วก็ให้มันไปหมุนที่แม่ค้าแม่ขายบ้างนะครับ ก็โอ้นะครับ เห็นลูกค้าไปนะครับ แม่ค้าแม่ขายก็ดีใจนะครับ โอ้ทักทายกันสนุกสนานบางคนไม่ได้ผมปกติผมไปผมก็ซื้อทุเรียนทอดเจ้าประจำเขาบอกโอ้โหไม่มานานเลยนะสองปีนี่ยังอุตส่าห์จำกันได้อะ Facebook เป็นอะไรเนี่ยนะครับจะขายของป้ายยาซะหน่อยนะครับ ก็แหงค้างซะได้นะครับ <laughs> อ่าครับเดี๋ยวดูมีอะไรมาใหม่นะครับ ในส่วนของผม นะครับก็หลายๆท่านนะครับก็เดี๋ยวปลายปลายเดือนไม่มีโอ้นี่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 อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสั่งวันเดียวถึงนะครับสำหรับพี่หมูเมืองกาญนะครับในส่วนของอินทผลัมสดนะครับใครไม่เคยกินก็ลองผมว่า อืมได้รสชาติดีหวานกรอบแล้วก็สดนะครับแล้วก็ให้เยอะด้วย <laughs> ไม่รู้พี่หมูแอบแถมให้หรือเปล่านะครับแต่ก็สั่งกันได้นะครับทักไปได้เลยเนี่ยนะครับ พี เอ็น เอ็ม พี่หมูก็ปลูกแกปลูกเองแกมีสวนนะครับพี่หมูก็ทำโทรศัพท์เหมือนกับเราเนี่ยแหละครับแต่แกก็ปลูกอินทผลัมถึงเวลามีช่วงอินทผลัมออกนะครับก็สั่งแล้วอุดหนุนกันไปนะครับก็อร่อยอร่อยอร่อยครับได้ถ้าใครไม่เคยกินผมก็ไม่เคยกินนะตอนแรกผมไม่เคยกินนะครับก็ กินก็คล้ายๆพุทราก็อร่อยดีนะครับมีดีดนิดๆด้วย <laughs> มันเหมือนหมากอ่ะใช่ไหมมันคล้ายๆหมากอ่ะมันตระกูลหมากหรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะพอกินแล้วก็มันก็เออดีเหมือนกันดีดนิดๆ <laughs> อ่านะครับอันนี้ก็เพิ่งกลับมาหลวงปู่ทิมนะครับก็นี่นะครับนี่นี่ทุเรียนทอดซื้อประจำร้านนี้อ่านะครับหนุมาน จี เอส เอ็ม นี่เราเพิ่งสอนไปอ่ารอบที่แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วก็เป็น Unisoc นี่แหละนะครับก็เป็นตัว ยู เอ็ม ที นะครับเกี่ยวกับ ยู เอ็ม ที ก็เป็น Realme นี่นะครับเป็น Realme นะครับ สี่ ยี่สิบเอ็ด วาย นะครับก็ในการบายพาสนะครับหนุมาน จี เอส เอ็ม ของเราก็เป็นกลุ่ม เล็กๆนะครับเน้นการเรียนเน้นการเรียนก็เน้นสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะครับอยากจะเข้ามาศึกษาในส่วนของซอฟต์แวร์โทรศัพท์มือถือว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงนะซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์เนี่ยอ่านะครับก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็จน สามารถทำงานหน้าร้านได้นะครับอาจจะไม่ทุกเครื่องนะครับอาจจะไม่ทุกเครื่องอาจจะไม่ทุกตัวอาจจะไม่แบบโอ้จัดจ้าน ที่ไหนออกรุ่นนี้หนุมานต้องมีไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราก็ทำในส่วนที่เราสามารถพัฒนาได้สามารถทำให้ เพื่อนสมาชิกได้แต่ส่วนใหญ่จะเน้นการเรียนการสอนนะครับเราก็จะสอนเจาะลึกไปทุกอย่างนะครับนอกจากการดูวิดีโอแล้วก็ทำตามวิดีโอแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะสอนเจาะลึกเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าผมทำตามวิดีโอพี่แล้วมันไม่สำเร็จอันนั้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แอดมินทั้งสามคนอาจารย์บอมผมอาจารย์ไม้เนี่ยตัดสินใจสอนซูมและเราสอนมาตลอดนะครับขึ้นปีที่สองแล้วตอนนี้เราสอนเนี่ยขึ้นปีที่สองแล้วนะครับไม่ต้องถามถึงวิดีโอย้อนหลังนะครับมีเป็นร้อย <laughs> อ่านะครับก็จะทำให้บางทีเนี่ยเวลาสอนสด เวลาเรา สาธิตนะครับทุกครั้งจะมีเวิร์กช็อปเวลาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีเวิร์กช็อปเวลาเราเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะเป็นการเวิร์กช็อปสดๆบางทีมีปัญหาเกิดปัญหาได้ เพื่อนสมาชิกได้ดูการแก้ไขปัญหานี่แหละครับคือจุดเด่นของการเรียนที่ที่ในหนุมานเพราะว่าปัญหาเนี่ยพอเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเราจะได้การเราจะได้ดูการแก้ปัญหาตรงนี้มันจะ advance ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะนะครับอ่ะลองดูนะครับท่านใดสนใจก็ทักไปได้นะครับที่ลิงก์นี้ดูที่หน้าเพจอ่ะดูที่หน้า Facebook ผมนะครับแล้วคลิกลิงก์นี้แล้วก็ลองทักได้เลยนะครับลองทักได้เลยอ่านะครับอันนี้ก็ไปกระตุ้นเศรษฐกิจโอ้ถือว่าผมก็ไปเสม็ดมาหลายทีนะผมว่าเสม็ดมาหลายเอาเรียกเรียกง่ายว่าไปมาหลายรอบเรียกง่ายว่าไปมาหลายรอบไปมา หลายอ่าวหลายหลายอ่าวหลายหาดนะครับกระบองไฟเนี่ยดูนับไม่คำไม่ถ้วนแล้วล่ะ <laughs> แต่รอบนี้ภรรยาก็จองอีกอีกอีกแนวหนึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็นอ่าวไม่ใช่เพราะมันไม่มีหาดก็เขาก็เรียกว่าอ่าวและอ่าวเนี้ย มาเขาก็มาดำดูปะการงปะการังกันแต่มันเล่นน้ำเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนหินอ่ามันจะเป็นเหมือนหินนะครับแต่พอเวลาน้ำลงมัน Amazing มากเราสามารถเดินแต่ว่าไม่ได้เดินลุยปะการังไปนะไม่ใช่นะเดินดูใกล้ๆคุณคุณก็จะเห็นแบบพวกอย่างเงี้ยนะครับหอยมือเสืออ่าปลิงทะเลสัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยสวยๆงามๆอย่างเงี้ยครับเลาะดูข้างๆเนี่ยก็เห็นแล้วนี่นะครับก็เห็นแล้วห้ามจับนะครับโดนโดนอุทยานจับนะครับ <laughs> อุทยานจับแล้วก็ ทางที่ดีก็คือเราก็ดูแค่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกของเราเพราะว่า อนาคตข้างหน้าลูกหลานเราก็จะได้ดูได้แล้วผมผมก็แนะนำนะสับปะรดอ่า บ้านสับปะรดเนี่ยผมว่ามันก็ private ดีเงียบสงบเลยเงียบสงบเลยนอนกะกินนอนตื่นเดินเล่นอย่างเงี้ยเบาๆ <laughs> ก็ดีก็ดีก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกในในในรูปแบบหนึ่งนะครับในรูปแบบหนึ่งอ่ะนะครับก็พอหอมปากหอมคอพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นะครับเดี๋ยวกลับไปที่หน้าปกติหน้าวอลก่อนปั๊บหนึ่งโอเคนะครับก็ อ่านะครับ <laughs> พอหอมปากหอมคอก็อย่างที่บอกนะครับ UnLockTool อัปเดตมาแล้วในส่วนของการบายพาสหน้าโดสวัสดีนะครับ iOS สิบห้า อย่างที่บอกใส่ซิมไม่ได้นะครับแล้วคุณจะต้องแก้ serial number ด้วยคุณจะต้องมีสาย ดี ซี เอส ดี หรือว่ามีกล่องที่เข้าหน้าม่วงเพื่อแก้ serial ให้เป็น serial เดียวกันกับที่ UnLockTool ต้องการเพราะเขาจะเขียนค่า activate เครื่องเข้าไปนะครับถ้า serial คุณไม่ตรง activate เครื่องก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับอันนี้คือหลักการของเขานะครับอ่ะนะฮะคราวนี้นะครับก็อย่าลืมสปอนเซอร์ของเรานะครับเสี่ยเจมนะครับเจมแม็กแบตเตอรี่ <laughs> โปรโมชั่นยังอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เฉพาะแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ครบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แจกไปเลยไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องมาเป็นโอ้ยผูกพันตัวแทนจำหน่ายต้องอ่าเดือนนี้ต้องเดือนหนึ่งต้องสั่งเป็นหมื่นนะอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องนะครับคุณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ซื้อปั๊บแจกปุ๊บนะครับแล้วก็เป็นชั้นใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆกว้างๆนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับแน่นอนชั้นนี่เสี่ยเจมบอกเลยเฮียเราไม่ได้ทำแบบถูกๆนะ สามพัน กว่าบาท สี่พัน นะครับไม่รวมค่าขนส่งหนักมากนะลูกค้าหลายท่านเนี่ยรีวิวมาให้ดูโอ้โหสวยมากนะครับ สองชั้นสามชั้นเรียงกันเนี่ยแน่นๆโอ้โหดูร้านแล้วแบบแน่นมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ สามารถทักไปได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ แล้วก็ขึ้นเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เจมแม็ก ดอท คอม ให้ดีกว่านะครับ แล้วก็เข้าไปดูราคาได้เลย ราคาจอก็เพิ่งอัปเดตล่าสุดนะครับของเดือนนี้ ราคาแบตก็มาใหม่ แล้วก็มีแบตมาใหม่หลายตัวมากนะครับ อลองทักหาเสี่ยเจมได้เลย แอดไลน์เลย แอดไลน์ตรงคุยกับเสี่ยเจมได้เลย บางคนบอกว่าโอ้ยพี่อยากได้ราคาลึกกว่านี้นะครับ อย่าทักหาพี่เดช ทักหาเสี่ยเจมนะครับ แต่บอกว่าดูมาจากรายการพี่เดชเผื่อมีจะส่วนลดให้ <laughs> อ่านะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับพลาดหวังวันนี้ไม่เป็นไรนะครับ อีกสิบห้าวันเราเจอกันใหม่ อย่าไปปิดกั้นโชคชะตา อย่างที่ผมบอกซื้อติดไว้ใบสองใบนะครับ อย่าซื้อเยอะนะครับ ซื้อเยอะเดี๋ยวพอเวลาเจ็บแล้วมันเจ็บเยอะ <laughs> แต่ถ้าซื้อใบหนึ่งถูก จังหวะดีๆ ถูกรางวัลใหญ่ๆ มัน เหมือนเหมือนเวลาที่เราเห็นเขาไปสัมภาษณ์คนที่ซื้อหวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไม่เคยซื้อหวยเลย ซื้อครั้งแรก ซื้อครั้งแรกเนี่ยซื้อสองใบครั้งแรกถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบอย่างเงี้ยโอ้ยมัน มันปลาบปลื้มจริงๆ <laughs> อ่านะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกัน วันนี้เป็นพิเศษขยับมาวันหนึ่งเป็นวันเสาร์นะครับ ปกติเราเจอกันวันศุกร์นะครับ แล้วก็อ่าพบกันทุกวันศุกร์นะครับอ่าเป็นประจำนะครับกับ AdejGsm News นะครับ ถ้าเห็นว่ารายการมีประโยชน์มีสาระก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้นะครับ แล้วก็นะครับบอกต่อกันไปนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมสปอนเซอร์ของเรา เจมแม็ก นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสปอตให้ตอนท้ายนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจมแม็ก ดอท คอม นะครับ สามารถเช็คราคาหน้าจอราคาแบตเตอรี่ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ซื้อแบตเตอรี่ครบนะครับ รับชั้นแขวนแบตเตอรี่ฟรีไปเลยจะหมดแล้ว เห็นเสี่ยเจมบอกเมื่อกี้แววมา อ้าว โอเคนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ